สวัสดีครับพบกับช่องแมงครับฟู ชาแนลนะครับ เราก็เตรียมตัวแล้วนะฮะ เอฟ ซี หลังจาก อ่าตื่นมาก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับเนาะ เอฟ ซี กระเป๋ากระเป๋านะครับ ก็จัดไปแล้ว อ่านะครับ อ่า ใส่ อะไรกระเป๋าตังค์นี่ก็เตรียมพร้อมนะ เอฟ ซี อ่าเป็นไงบ้างอ๋อนะฮะ ไปพร้อมนะครับ อืม อืมนะครับ ก็เตรียมไปด้วยยานะครับ เหลือเยอะไหมเนี่ยเอ็นดูก่อน นะฮะ โอ้สองเม็ดนะครับ สองเม็ดต้องเอาไปเป็นแพ็คนะครับ ผมวง power bank นะครับ อย่าลืมนะครับ สายชาร์จสายเชิดเนี่ยเนาะ อืมนะฮะ นะฮะ ต้องเช็คดูดีๆนะ เอฟ ซี นะครับ ห้องน้องห้องน้ำก็เชียร์นะครับได้อยู่เนาะ นะนะครับ อ่า โอเคนะครับ ไฟเฟย อ่าต้องปิดด้านหลังผมเปิดไว้ ด้านหลังเนาะนะครับ เอ่อ นะครับต้องเช็คดูดีๆอันไหนที่ยังไม่ เตรียมเติมแล้วก็ เนาะ อืม เดี๋ยวมาด้านนอกนะครับจะ ไปเช็คอยู่ ด้านนอกด้วยนะครับ อะไรโอ้โหผมใส่รองเท้าอยู่ในรองเท้าเลยใน เอฟ ซี โอ้โหตกใจ ออกมาโอ้โห เข้าไปในรองเท้าเราก็ใส่ถ้าเป็นสารมีพิษโดนไปแล้ว นะฮะ นี่นะครับ จำปาดงนะฮะ ด้านหลังโอเคเช็คต้องเช็คออกมาเช็คนะ เอฟ ซี นะครับ จะเตรียมอะไรอีกนะครับ ก็จะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไปนะนะครับไปหมอใส่เนาะนะครับ ก็จะเอา power bank โทรศัพท์นะฮะ นี่นะครับ อะไรอีกนะครับ คือได้อยู่นะฮะ กุญแจรถไหนกุญแจรถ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  จึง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  ผมก็จะเอาไปไว้ตั้งใต้เบาะรถนะครับ เอฟ ซี จะลอยหมดเลยนะ เอฟ ซี โอ้ยล้ม ชิปอ่านเถื่อนี่เตรียมแล้วนะครับ เสื้อกันฝน กระเป๋าจะเอาไว้ยังไงเนี่ยนะฮะ ล่วง ไม่ซื้อไหน ฮะ เอาอะไรอีก ก็ถอดปลั๊กเนาะนะฮะ ก็จะยาหมองไปด้วยนะฮะ เอฟ ซี เช้ามานะครับผม นะ ไป นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี อ่า หมวกกันน็อก แมส หมวกนะครับหมวกก็เอาอันนี้แหละนะฮะ นี่แหละนะครับ พี ซี Skin นี่แหละนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อะไรอีกแว่นตาเหรอ อ๋อแว่นตาเวลาขับรถใช่ไหม โอเคนะครับเอานี่ไป ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เสื้อผ้าอะไรต่างๆเนาะโอเคนะครับเหลืออะไรอีกนะครับขาตั้งกล้องไม่ได้เอาไปนะ เอฟ ซี ก็จะเป็นมือถืออย่างเดียวนะฮะก็ปิดไฟก็เช็คให้เรียบร้อยว่าขาดอะไรบ้างเนาะนะครับ มืดแล้วนะฮะหมวกกันน็อกก็ซื้อในระหว่างทางนะฮะ เอฟ ซี นะครับ จะมีหรือเปล่านะฮะตั้งนะตั้งอ่าหมวกนะมี แต่ว่าตั้งเนี่ยมันจะเหลือ ถ้าซื้อไปแล้วจะเหลือไหมนะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้ผมหากุญแจเนาะเช้านี้นะครับ เอฟ ซี เตรียมตัวนะครับเดินทางนะฮะสู่จำปาดงนะฮะ เอฟ ซี อ่าเช้านี้นะฮะนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่งทรงทรงเชื่องเรียบร้อยนะฮะนะครับ แต่ว่าผมหากุญแจก่อนนะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับแมงครับภู ชาแนลครับขอบคุณมากครับผมเจอกันที่จำปาดงฮะ